Skin skin
แล้วคุณอยากมีผมไหมครับ
นี่ไงหนูมีแล้ว
แล้วถ้าผมอยากมีคุณล่ะ
เอ้ย
อะไรวะนี่
อะไรอ่ะ
พี่
อ้าวก็ผมถามว่าคุณอยากมีผมไหมคุณก็บอกว่าอยาก
โคตร FLOW อ่ะ โคตรไวอ่ะ
มีใจเลยไหม
ถ้ามีไม่จริงก็อย่าพูดดีกว่าครับ
โอ้โห
ขอให้ติดนะทีนี้ร้องเพลงเลยเดี๋ยวกูร้องเพลงลั่นระเบลเลยฮะอุ้ยติดติดติดไอ้เหี้ยติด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 พี่พี่พี่ผมติดแล้วผมติดแล้วพี่
ร้องดิร้องเลยร้องดิร้องดิ
มันเป็นของกอก
ลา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 
มันมีปูร้องดิ
ว่าไงหน่อย
แต่สั้น
ฮะ
สั้น
เลข
สั่นอะไร
มือสั่น
หลังเหรอ
มือสั่นอะไร
มีคนโดเนทให้
ดีครับเฮีย
สามพัน
ฮะ อะไรนะเท่าไหร่นะ
ให้สามพันปิดหลอด
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ย
เนี่ยนายต้องซื้อกล้องมาเปิดแล้วเนี่ยมีคนปิดหลอดเนี่ย
เอ้ยเอาดีเย้สุดยอดไหนอย่างเองทำทำตามสัญญาได้น้อง
เออเดี๋ยวซื้อกล้องมาเปิด
ยินดีได้น้องยินดีได้ดีใจได้เย้พลัง เจ เค สุดเนาะเขาสุดกันจัดเลย
อันนี้คนใหม่ในแก๊งเหรอ
มาพี่ก็สะดุ้งเลย
แม่งแข่งทั้งปีได้มาห้าหกร้อย
เออจริงอันนี้จริงไอ้เหี้ยห้าพันปาร์คแต่งหญิงโหผมว่า เอาเป็นว่าถ้ามีคนกล้าโอนผมก็กล้าทำอ่ะเอาผมพูดจริงอ่ะเนี่ย ไว้อ่ะชิบหายแล้วไงแล้วก็พูดอะไรไว้วะไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าอย่าบอกนะ
ถึงวันไหนนะพรุ่งนี้ปะ
อย่าบอกนะ
เมื่อกี้ให้นายรอบนี้ให้ป้า
อ้าวไอ้เหี้ย
สุดยอด
โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้วไงไอ้นาย
ว่า
เขาโอนให้กูสามพันเหมือนกันเนี่ย มีคนบอกว่าห้าพันปักแต่งกิ่งกูเลยพูดเล่นๆไปว่าเออได้ได้ห้าพันปักแล้วถ้ามีคนกล้าทำผมก็กล้านี่เขาโอนมาจริงสามพันเลยตอนนี้เหลืออีกร้อยนึงเขาปิดอีกร้อยนึงปิดหลอดห้าพันอ่ะบ้าไปแล้ว
เฮ้ยไหนเปิดกล้องพี่แต่งหญิงเว้ย
มึงยังสบายกว่ากูไงของกูแม่งแต่งหญิงไอ้บ้า นั่นไงแล้วมีคนปิดหลอดละ
ลุยครับ
แล้วมีคนปิดหลอดห้าพันแล้วไงโอ้โห
แต่งหญิงยังอ่ะ
ผมอยากเลยอ่ะนึงนะปิดไมค์นะฮะ
อุ้ย
อุ้ยลืมปิดไมค์
อุ้ยตกใจ
หมอหมอหมอครับหมอหมอ หมอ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  อีบ้าเอ้ย พี่ผ่านไปละ พี่จิ๋วเอ้ย เฮ้ยขับรถอะไรอ่ะ โอริโอเทพน้ำยากันแตกครับพี่
โอลิเทพ
โอลิเทพ
โอริโอ
โดนพี่โดนโดนโดน
กูว่าแล้วทำไมมันตีไม่ติด
มาเป็นโอริโอเทพเฉยเลย
ติดยัง
เกิดมากูเพิ่งเคย
ยังครับพี่
โอริโอเทพไปละ
ผมเห็นโอลีเทพเอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยถ้าวันนั้นนะกูรู้กูรู้ว่าน้องกูจะจะเกิดเหตุการณ์รถชนนะถ้าพูดตรงๆอ่ะ กูยอมเอาลากกูยอมเอาลากของกูเนี่ยไปบังท้ายรถให้ดีกว่า
ว่า
ถ้ากูรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะ ไอ้เหี้ย กูขอยอมเป็นคนเสียสละพูดจริงไงเนี่ยมึงอ่านกูพูดเรื่องจริง
ใช่เหรอ
กูขอยอมเป็นคนที่กูอะกระโดดเอามือแบบอ้าแขนใช่ปะรับอะรับอะรับแบบรับเต็มอะ เบ้ง
ติดติดไว้ก่อน
ให้มันชนกูแทนอะ
ใช่เหรอ
แล้วผมขอยอมไปเป็นผมขอยอมไปอยู่ต่างโลก ผมจะไปอยู่ต่างโลกแทน
ใช่เหรอ จริงเหรอ โอ้ย ขำอะไรขำแกอะ
ไม่ได้กลัวผีไง ไอ้สัตว์ ชิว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 อันนี้แค่เราหลอกแค่เราเล่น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  อยู่เฉยสิเออจะขยับทำเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ใช่ไม่เคยทรยศครับผม มันมีดังรับ
ไม่น่ากลัว
ไปสิสัตว์
มาดูกูรักนี่มา
กูไม่ดู กูไม่ดู อุ้ย
เฮ้ยอันนี้เกมอะไรอ่ะ
โอ้เยอะเหลือเกินไอสัตว์เอ้ยไปกว่า โอ้โหพระเจ้าแม่จ๋า อย่ามาด่าเลย โอ้โห
เกมอ่ะ
ไม่ได้กลัวผี สัตว์ มันมีดังรับด้วย ไปสิสัตว์
เกมอะไรอ่ะทำไมมันมีได้ยินเสียงมาดูกุลามสีแบบนี้ด้วยอ่ะ
หู เสียงทรงคือแบบเป็นเดิมพันเลยพวกนี้
เดี๋ยวกูเปิดเพลงเดิมพันแป๊บยังมีสื่อกับคนที่ใจไปมองเจ๊เพลงเดิมพันพี่มันครบเลย
พี่เปิดเพลงแนวไหนแนวอันนี้ป่ะพี่ตัวจริง
ใช่ใช่ใช่ บิดโคโยกกับบิดโคโยกโคโยก
พี่รู้นะเด็กเดิมพันคือพี่
เพลงเดิมพันเหรอ หนูเอาไปใช้มั้ง เฮ้ย
ผม ผม มีเสร็จ
พี่เปิดเพลงเดิมพันเพิ่ง
เพลงอิสลิกต่อเลยพี่อิสลิกแบบ
เดี๋ยวเปิด
มึงไม่ใช่ศัตรูอ่ะพวกมึงทุกคนคือลูกกู
ใช่ใช่พี่เปิดแล้ว
<laughs> ยูสลิก ยูสลิกแบบไหนอ่ะ
บีโยกจัดบีโยกจัดเมื่อกี้ฟังแต่บีไงไม่ได้ฟังเสียงในเกมนะฟังแต่บีบีโยกจัด
จะได้
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะเข้าท่อนฮุกแล้วน้องจะเข้าท่อนฮุกแล้วมามาตั้งใจเล่นน้องจะเข้าท่อนฮุกแล้ว
โอเคโอเค
หัวใจ แต่มันคงเป็นไปบ่ได้
เฮ้ย
มาเข้าท่อนฮุกแล้ว มาแล้วโย่
อ๋อพี่
อ๋อพวกมึงทุกคนคือลูกกู
ฟังหน่อย จอก
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว เจอกันเว้ย
ไปไหนครับ ไปแล้วเหรอ
ใช่เขาจะไปแล้ว พี่แต่ง
เดี๋ยวผมเลิกแล้วครับเดี๋ยวเลิกเลิกเลยแล้ว
เอ้ย
ขอขอบคุณมากครับ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
แต่งตัวแต่งแต่งตัว เอฟ แปด skin นะครับเผื่อพี่อยากกลับมาเล่น
เอฟ แปด มันมี skin อะไรมันมีแต่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย there what problem with the face operation error อะไร
ไม่พี่พิมพ์ skin ดิ S K I N มา
ที่ไหนครับ
ที่เนี่ยพี่กด เอฟ แปด ใช่ไหมแล้วพี่จะพิมพ์ได้ไงพี่ก็
สคริปต์ what hut นุยแปลว่าอะไรครับ
skin skin
ผมนี่คือภาษาอะไรครับเขมรหรือครับหรือว่าอะไร ฮัทนุยอะผมจำได้ว่านุยนุยกระนุยอะไรสักอย่างมันเขมรหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ไม่หนูหมายถึงว่าถ้าพี่อยาก เปลี่ยนชุดไงได้มีผม skin skin
แล้วคุณอยากมีผมไหมครับ
นี่ไงหนูมีแล้ว
แล้วถ้าผมอยากมีคุณล่ะ
เอ้ย
อะไรวะนี่
อะไร
ไม่
อ่ะ
พี่โอ้
อ้าวย ก็ผมถามว่าคุณอยากมีผมไหมคุณก็บอกว่าอยาก
โคตรโฟอ่ะ
โอ้ย หรือ
อย่างโฟ
คุณจะไปอยู่แล้วครับ
อ่ะ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นแกล้งสอนหรอกครับ คุณจะไปอยู่แล้วอ่ะมันคนเรามันเจอกันแค่แป๊บเดียวมันไม่รู้จักกันก็มันก็ทิ้งกันอยู่แล้วไง
ไม่เจอกันแป๊บเดียวก็สอนกันได้ไหมพี่
ครับ
ไปพี่สู้ๆนะ
เขา
นี่ไงจะไปแล้วนี่ไงเห็นไหมไหนสอนครับ คุณบอกจะสอนคุณไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หนูก็สอนให้พี่
เอาเถอะครับเอาเถอะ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 
เฉยๆโอ้ยกูปวดเฮกุ้มฮาร์ดว่ะไม่หนูหมายถึงหนูสอนให้พี่แต่งตัวหนูว้าคือ โอ้ กูทำอะไรผิดเนี่ยกูอ๋อ อ้าวเจ๊ครับพี่
พี่ครับโทษครับ ครับเสียงน่ารักดีครับพี่
เออขอบคุณครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดีครับพี่
นี่น้อง เราจะเล่นอันนี้เราต้องเล่นรุ่นใหญ่เว้ย นี่ของจริงอยู่นี่ ของจริงอยู่นี่น้อง กูแท็กคนเดียวด้วยทำไมกูแท็กคนเดียวทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ธรรมดาครับผม อ้ำ ทักปุ๊บตอบปั๊บอ้ำ
น่ารักไปไหน
แป๊บนึงนะครับ
หือ สาวชมอ่ะ ไม่คนในเมืองเขามี story กันวะ
ได้รถประมูลใช่ไหมครับบอสคันนั้น
พูดอะไรครับ
อ่ะรถที่บอสจะให้ครับ
เอาไปทำไมครับในเมื่อจะไป เจ เค แล้ว
ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปครับบอส
ไม่เป็นไรด้วยเพื่อนไม่เป็นไรนะน้องเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่กันต่อเดี๋ยวเราไปส่งเขาที่สนามบินเย็นนี้
ผมไม่ได้ไป
คนจะไปก็ต้อง
ใช่เฟิร์สถูกถูกเพื่อนถูก
ผมอยู่เนี่ยครับ
เดี๋ยวเราจะกอดไม้หกพี่เพื่อนเฟิร์สเคว่าเพื่อนพี่ครับโบโลน้องเอางี้ถ้าพี่ไปไหนไปกับพี่ว่าโบโล
ไปครับไป
สวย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 น้อง
เอ้ยผมก็ไปไหนไปด้วยเพื่อน
สวยสวย
ยี่สิบนะ
ไปครับบอสไปด้วยครับบอสไปหมดครับ
เอาเดี๋ยวไปส่ง เจ เค ครับไม่เป็นไรครับผมมากครับ
ก่อนเราไปลอสซานโตสเดี๋ยวเราแวะแฟมครับ แวะส่งพี่ลิน
<laughs>
คนนี้เขาบอกเขาคิดถึงอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกเขาคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไร
เนี่ยคนข้างๆอ่ะ
โอ้ยไปอยู่กับสุดรักของคุณที่อุ้มคุณบ่อยๆนู่นเถอะปะ
โห โอ้โห
ใจไปหมดแล้วอ่ะ อยู่เป็นโสดโดยไม่มีสาเหตุนะครับแต่ดีกว่าอยู่เป็นเศษโดยไม่มีเหตุผลนะครับ
โอ้โห
ไว้ในส่วนลึกของความทรงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นฉันยังคงจำอยู่จนฝังใจ ไม่ว่า
อยู่เป็นเศษโดยไม่มีเหตุผลนะครับคุณตี
โอ้โห มุกมุกมุก
มันแบบเรื่องนี้มัน
ไปดิไปมาเดี๋ยวกูจีบด้วยมาสาวมาแล้วก็ไป
เดี๋ยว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 
ที่ที่สุสานเลยแจ็ค
จะจีบสาวด้วยเฉย
ยังรักเธอเสมอนะเจอปัญหาอะไรเธอก็สู้ๆนะเว้ยแม้เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเขารักเธอมากนะถึงจะเป็นได้แค่นี้สู้ๆนะอย่าร้องไห้บ่อยกินข้าวเยอะรอเธอดูดูเธออยู่ห่างๆ
หือ หือ คือมันโดนอ่ะโดนไปปะ สู้ๆนะ อ๋อ โอ้ยแคสเลย ตรงนั้นมันมีอะไรวะหนูแคสเนี่ย ถามจริง มันมีอะไรวะตรงนั้นอะ
กูเจอประโยคนึงนะว่าเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเขาบอกว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยคือการ แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นชั่วคราว
เป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึก
ผมตอนนั้นคือ
หวยเอ้ย
ลุงตอนที่ผมเป็นเคไปผมต้องแบบไปขับรถดูบ้านเขาลุงทุกวันว่ารถเขา
มันจะทรมานหน่อยช่วงดาวอ่ะแต่มึงต้องแบบแบบพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอ่ะเนอะ
แต่มันจะไม่หนักตอนผ่อนเว้ยมันจะหนักแค่ตอนดาวอย่างเดียว
เหี้ย
พี่เปากุมเข้ามา <laughs> คิดได้ไงอ่ะ โคตรไวอ่ะ
ไม่มีก็มีอะไรครับ
มีใจเลยไหม
ถ้ามีไม่จริงก็อย่าพูดดีกว่าครับ
โอ้โห โอ้โห